สวัสดีค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยค่ะใต้คลิปนี้ให้เช็ค สำหรับทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของเดือนธันวาคมนะคะว่าตัวคุณนะคะจะได้รับหรือมีสถานะ ที่ชัดเจนอย่างไรบ้างนะอันนี้เหมาะกับคนที่มีคนชอบคนคุยนะแต่รอสถานะความชัดเจนอยู่ นะคะเดี๋ยวขอดูคุณก่อนนะ ตัวคุณเองอะนะคะ โฟกัสมาที่คนคนนี้ที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วคุณก็เฝ้ารออย่างมีความหวัง ด้วยความรักคุณคุณรักคนคนนี้มากแล้วคุณก็หวังมีอนาคตกับคนคนนี้บางคนบางท่านเนี่ยอธิษฐานจิตดึงดูดปรารถนานะคะ ให้ได้สมหวังกับคนคนนี้แม้ว่าจะรอคอยมาเนิ่นนาน หรือยังไม่ได้เห็นทางว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่แต่ในหัวใจของคุณน่ะก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ คุณอยากมีครอบครัวอยากมีความสุขที่อบอุ่นซึ่งคุณมีโอกาสสมหวังไหมมีโอกาสค่ะ โอกาสของคุณกำลังจะมีจะเข้ามา การสิ้นสุดการรอคอยความเจ็บปวดกำลังจะจบลงนับจากนี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความชัดเจนความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นความเป็นหนึ่งเดียว ขอเพียงแค่ว่าตัวคุณเองนะเวลานี้ให้อยู่กับปัจจุบันทำดีสิ่งใด ในเรื่องของทางโลกหรือทางธรรมหรือทางความเชื่อในด้านดีใดก็ตามขอให้ทำต่อไปเพราะโอกาสที่คุณจะสมหวังเป็นครอบครัวเป็นความรักที่อบอุ่นและเติมเต็ม กำลังจะเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะบางคนบางท่านที่เป็นรักทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะก็มีโอกาสสมหวังได้เป็นครอบครัวได้เดินทางมาหากันได้ย้ายมาหากันทีนี้เดี๋ยวเราขอดูซิว่าคุณคนนี้นะคะที่คุณรอคอยอยู่นะคะเขาหรือเธอเป็นอย่างไรคิดอย่างไร คนคนนี้ไม่มีทางออกไปจากชีวิตคุณเขารัก เขาปรารถนาที่จะมีคุณในชีวิตเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะคนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษได้เกิดราศีกันลัคนาราศีกันได้นะคะ เป็นไปได้นะคะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้เป็นธาตุดินได้พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุไฟโดดเด่นนะคะวันอาทิตย์โดดเด่นธาตุลมมิถุนตุลกุมก็โดดเด่นเหมือนกัน ตัวเขาหรือเธอคนนี้นะคะมีความมีมีมีเป้าหมายที่แน่วแน่นะคะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณเขาอยากชัดเจนเปิดเผยกับคุณเขาอยากพาคุณไปออกงาน ไปเปิดเผยให้สังคมรับรู้อยากให้คุณเป็นที่ยอมรับ ตัวเขาเองอะใจร้อนนะคะ ไม่ได้ไม่ได้พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่สักเท่าไหร่เพราะอะไรเขาอยากชัดเจนเปิดเผยเขาอยากให้สถานะสถานะความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพียงแต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้เดือนนี้นะคะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องเคลียร์ต้องแก้ปัญหา ต้องจัดสรรจัดการนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง หนึ่งอย่าง สองอย่าง หรือสองทางเลือกอะไรก็ตามที่เขาจะต้องเคลียร์และผ่านมันตรงนี้ไปให้ได้ มันเป็นในเรื่องของปัญหาของเขานะคะ แต่ถ้าในใจของเขาไม่ได้มีปัญหาไม่มีอะไรที่ ที่ไม่เชื่อมั่นแล้ว เขาเชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณคือคนที่ใช่ และเขาอยากที่จะชัดเจน ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ทีนี้อาชีพของคนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเชื้อเพลิง โซล่า น้ำมัน เชื้อเพลิง ก๊าซ ของเหลว น้ำ เชื้อเพลิงติดไฟพวก flammable ต่างๆ ได้ นะคะ หรือธุรกิจในเรื่องของการลงทุน ที่ดินอสังหา เงิน ธนาคาร finance หรือธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ยานพาหนะ การให้คำแนะนำสื่อออนไลน์ การเป็นคนโดดเด่น การเป็นคนเก่ง หรือทำงานที่จะต้องออกหน้าก็ได้นะคะ บริษัทรถยนต์ก็ได้ หรือบริษัทยานยนต์ต่างๆ ได้หมด มีโอกาสเป็นคนที่เกิดปีมะเมียได้ ปีม้านะคะ ทีนี้เราเราขอดูซิว่าปัญหาที่มีเนี่ยเขาจะเขาจะ take action ยังไง เขาจะแก้ยังไงในเดือนนี้เพื่อมาเป็นประโยชน์กับคุณและตัวเขาเองด้วยนะคะ ตัวเขาเองร้อนใจมากเลยอยากเปิดตัวคุณเต็มที่แล้ว ถ้าเป็นต่างถิ่นแดนไกลน่าจะเป็นในเรื่องของ ของงานและครอบครัวญาติพี่น้องกงสีนะคะ เขาพยายามเคลียร์งานนะคะ ถ้างานเป็นของกงสีหรือธุรกิจร่วมกันเนี่ยเขาจะพยายามเคลียร์หรือทำความเข้าใจกับครอบครัวญาติพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายพญาติของเขาทั้งหลายให้ได้นะคะ เพื่อทุกอย่างมัน stable หรือ หรืออยู่ในภาวะที่มันเป็น เป็นที่ยอมรับหรือมั่นคงให้ได้ที่สุดนะคะ อาจารย์ว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง อาจจะมีบางคนบางท่านที่มาคาดหวังเขาในเรื่องภารกิจการงานความเจริญก้าวหน้า เขาอาจจะเป็นหัวเรือหลักหัวเรือใหญ่ในการดูแลครอบครัวดูแลธุรกิจ ดูแลบริวารทุกคน จนทำให้ตัวเขาเองอ่ะไม่ไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเองในเรื่องของความรัก เพราะชีวิตก็ทุ่มเทให้แต่กับงาน กับภารกิจกับครอบครัวกับกงสีหรือกับอะไรก็ไม่รู้แหละที่มันเชื่อมโยงต่อกันในเรื่องของภารกิจหรือเรื่องเงินการลงทุนก็ได้ ทีนี้ตัวเขาเองเขาคิดว่าเขาพยายามเต็มที่แล้ว สร้างความงอกเงยสร้างประโยชน์ให้กับสังคมครอบครัว ญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายอะไรก็ตามเนี่ยเต็มที่แหละ เขาอยากหลุดพ้นละ เขาอยากเป็นตัวของตัวเอง เขาอยากเลือกคู่ เขาอยากเลือกคุณ นะคะ แล้วเขาเองตั้งใจแล้วว่าก็จะทำให้คุณเป็นที่รัก ของครอบครัวด้วย เขามองว่าถ้ารักเขาถ้าเขาเป็นประโยชน์ให้กับครอบครัวญาติพี่น้องวงตระกูล ทุกคนก็ต้องรักคุณด้วย ไม่ได้บังคับ แต่นี่คือสิ่งที่ควรทำ เพราะเขาเองมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองควรได้รับความรัก แล้วคุณก็มอบความรักสิ่งดีๆให้กับเขามามากพอ หรือคุณเองก็อาจจะเสียสละตัวเองให้กับเขารอคอยเขามามากพอแล้ว ดังนั้นการที่เขาจะทำสิ่งที่ดี ไม่ว่าตัวเขาหรือครอบครัวหรือบริวารเพื่อคุณ มันก็คือสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรแล้วนะคะ หรือกรณีบางคนบางท่านเขาหรือเธอคนนี้เคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วครอบครัวของเขาเนี่ย สามีภรรยาเก่าอะไรก็ตามเนี่ย ยังสนิทสนมกับญาติพี่น้องเขายังเอื้อประโยชน์กันอยู่ หรือเป็นหน้าเป็นตาในสังคม ตัวเขาเองก็จะละมุนละม่อมแยกย้ายให้เหมาะสม เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีของลูกถ้าเขาเป็น single mom single dad นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็จะใช้ชีวิตเป็นอิสระของตัวเองโดยการมามีชีวิตมาชัดเจนมาเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากให้คุณเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะต้องใช้เวลาใช้ความเข้าใจ มีความเซนซิทีฟ แต่เขาไม่ได้วางเฉยนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณ เขาจะพยายามทำในสิ่งที่ดีที่เหมาะสม ชดเชยเติมเต็มให้คุณให้ได้มากที่สุด ทีนี้เราขอดูว่าความในใจนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในเดือนนี้ เขาอยากจะพูดคุยอยากจะเล่าทุกอย่างให้คุณได้รู้ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำเพื่อเพื่อเราทั้งสองคนนะคะ เขาไม่ได้ยินดียินร้ายกับคนที่เข้ามาในชีวิต หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องนะคะ ถ้าเขายังไม่มีใครสมมติทำแต่งานเนาะ ญาติพี่น้องเพื่อนสรรหาคู่มาให้เขาก็ไม่เอา เพราะเขารู้แจ้งแก่ใจว่าคนที่ใช่คือคุณ แล้วเขาอยากใช้ชีวิตกับคุณ เขาไม่ได้อยากมีคุณแค่ในใจ หรือแค่ความรู้สึก หรือแค่ในความคิด แต่เขาอยากมีคุณในชีวิตจริง เปิดเผยได้ชัดเจนได้ ใครถามตอบได้ แล้วก็ใครไม่ถามก็อธิบายแนะนำได้ว่าคุณเป็นคู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองอ่ะบอกเลยว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงไม่ยอมที่จะไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปแน่นอน ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เขาสูญเสียคือคุณไปคือความผิดพลาดมหันต์ในชีวิต ที่ผ่านมาคุณสูญเสียอิสรภาพในการใช้ชีวิตในการเลือกคู่ หรือความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่เขาเลือกผิดคิดผิดทำผิดอะไรก็ตามเนี่ย ใน part ของเขาเนี่ยมันสูญเสียมันผิดพลาดมามากพอแล้ว แล้วเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปอีก เขารักคุณมากค่ะ รักคุณ แต่ในขณะเดียวกันถ้ายังมีพันธะเก่าคาราคาซังจะด้วยหน้าตาสังคม หรือผลประโยชน์อะไรก็ตาม หรือญาติพี่น้องรั้งไว้อะไรก็ตามเนี่ย เขาจะพยายามแก้ไข พยายามจบให้มันดีที่สุด เป็นประโยชน์สุขแก่ทุกคนมากที่สุด และแฟร์กับคุณมากที่สุด เพราะฉะนั้นเขาอยากจะเขาอยากจะพูดอ่ะ เขาอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณนะ เอาอย่างนี้ละกัน เขาอยากชัดเจนให้รู้ไปเลย เขาชัดเจนแล้วค่ะ ในจิตวิญญาณของเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ และตัวคุณเอง พลังงานของคุณ ความรัก ความดี บุญกุศลของคุณ ความเป็นเนื้อคู่ของคุณ ความ ความทุกอย่างที่เป็นคุณน่ะ ตัวตนของคุณน่ะ มันชัดเจนในหัวใจเขามาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ขอดูซิว่าแล้วเขาจะทำอะไรดีๆเพื่อกับคุณมากกว่านี้ ในสิ่งที่เขาคิดเขาเป็น ที่มันพอจะเห็นเป็นรูปธรรมและให้คุณน่ะรู้สึกได้ถึงความพยายาม การให้ค่ะ ให้ข่าวดี หรือการอดทน การเป็นนักสู้ การลุกขึ้นมาสู้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเกรงใจ ญาติผู้ใหญ่ กตัญญู หรืออะไรก็ตาม แต่นับจากนี้ไปเขาจะลุกขึ้นมาพูด คำพูดนั้นหนักแน่นมั่นคง แม้จะเป็นคำพูดสั้นๆ แต่กำลังบ่งบอกว่าไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่าเขาต่อต้าน แต่เขากำลังจะบอกว่าเขาควรได้รับสิ่งใด เขาควรเลือกเอง เขาควรสมหวัง เขาควรจะได้อยู่กับคนที่เขารัก สิ่งที่เขาทำแสดงออกกับคนในครอบครัวกับสังคมของเขา นั่นคือทำเพื่อตัวเขาและตัวคุณนะคะ เขาจะทำแบบนี้จนกว่าเขาจะสำเร็จ และเขาตั้งใจวางแผนไว้หมดแล้ว ตลอดจนในเรื่องของการเงิน อาจารย์คิดว่าเขาน่าจะเป็นในเรื่องของผล เอ่อ เขาเรียกว่าการแบ่งสรรปันส่วนแบ่งหุ้นแบ่งเงินนะคะ หรือผลประโยชน์เรื่องเม็ดเงินนะคะ เขาเตรียมการที่จะใช้ชีวิตกับคุณ มันจะมาแต่ตัวกับหัวใจไม่ได้ เพราะตัวกับหัวใจมีอยู่แล้ว มันต้องมีทุนทรัพย์ในการใช้ชีวิตในการสร้างครอบครัว หรือการให้ความเป็นธรรมกับคุณนะคะ จริงอยู่ว่าเงินน่ะซื้อความรักไม่ได้ แต่เงินสามารถดูแลรักแท้หรือคนที่เรารักได้ เพราะฉะนั้นเงินสำคัญไหม สำคัญค่ะ เมื่อเราใช้ถูกวิธีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าแล้วข้อควรระวังในการพูดคุยเจรจากับเขาหรือเธอคนนี้ว่าเป็นอะไรบ้าง ระวังคำพูด การเข้าใจไม่ตรงกัน การเงียบ การส่องแล้ว แล้วเอาไปคิดเองนะคะ คิดไปในทางที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ส่องส่องได้ ดูดูได้นะ พูดคุยพูดคุยได้ปกติ แต่ขอให้หลีกเลี่ยงการนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้ง การไม่เข้าใจ การบั่นทอนความรู้สึกนึกคิด หรือสร้างปัญหาให้แก่กันและกัน ให้มีเมตตา ให้เชื่อ ให้ศรัทธาว่าเขาและคุณมีความรักที่ดีต่อกันนะคะ เมตตากันค่ะ ให้กำลังใจกัน เป็น เป็นความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน มันอาจจะดูกว้าง แล้วก็ไร้เงื่อนไข มันบางคนบางท่านก็บอกว่ายากเหลือเกินที่จะต้องทำความเข้าใจ อาจารย์ว่ามันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถมนุษย์ดีๆหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าขอแค่เราเข้าใจ เขาเองก็พยายาม คุณเองก็เฝ้ารอนะคะ แต่สุดท้ายแล้วผลตอบแทนมันคุ้มค่าแก่การรอและความพยายามก็ไม่เคยทรยศใครท้ายที่สุดคนทั้งคู่จะได้สมหวัง อย่าทะเลาะกันก่อน อย่าคิดไปไกล อย่าคิดแทน อย่าคิดไปในทางที่ลบที่มันไม่จริงนะคะ อย่าทะเลาะกันเอาง่ายๆ ทีนี้ท้ายที่สุดนะคะ คนคนนี้ตลอดทั้งเดือนเขาจะมอบอะไรสิ่งดีๆให้กับคุณ สัจจะคำมั่นสัญญาแม้จะสั้นๆ แม้จะเล็กๆ แต่ก็จะสามารถทำให้เป็นจริงได้ เขาจะไม่มีวันทอดทิ้งคุณ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณเคยงอนกัน เสียใจ น้อยใจ ไม่พูดไม่คุย ไม่ไปเยี่ยมไปหา หรืออะไรก็ตามจะได้ง้อขอคืนดีกันนะคะ แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ตรงนี้ การงานของเขาอาจจะเปลี่ยนด้วย อุปนิสัยการแสดงออก การเป็นนักสู้ของเขาก็อาจจะเปลี่ยนด้วย สถานภาพของคุณ ความชัดเจนก็อาจจะเปลี่ยนด้วยนะคะ เปลี่ยนจากเดิมที่ไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าอยู่ในฐานะ หรือเรียกว่าอะไร ตอนนี้ก็คือรักแท้ รักเดียว แล้วก็ชัดเจนต่อกันและกันค่ะ และคนคนนี้จะหันหลังให้กับทุกอย่าง แม้ว่าสังคมครอบครัว จะการันตีว่าดีที่สุด ใช่ที่สุด เหมาะที่สุด เขาจะเลือกคนที่เขารักที่สุด เขาจะเลือกด้วยตัวเองเขาจะใช้ชีวิตแบบเป็นไทยเป็นอิสระ เขาไม่ได้มาแต่ตัวกับหัวใจแน่นอนเขามาพร้อมทรัพย์สินเงินทองและการวางแผนอนาคต ที่เหมาะสมด้วยนะคะ อาจจะมีการบอกรักหรือมีสัจจะหรือมีสถานะให้เลยสำหรับบางคนบางท่านนะคะ อะไรที่เป็นของคุณเขาจะเขาจะยก เขาจะชดเชยให้เขาจะมอบให้กับคุณ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าใจของเขาความรู้สึกดีๆของเขา เป็นของคุณเป็นของกันและกันขอดูคุณหน่อยคุณควรทำอย่างไร รอรับความสำเร็จค่ะเตรียมเปิดตัวค่ะ เปิดตัว ได้เลยได้ออกงานงานไหนก็ไม่รู้แหละได้ไปแน่ๆค่ะแสงส่องมาแล้วจริงๆดวงชะตาของคุณมันชัดเจนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่อธิษฐานไว้รับผิดชอบนะให้เขามารักมาเมตตามาขอแต่งงานมาขอเป็นแฟนน่ะเขามาขอจริงๆน่ะคุณต้องเป็นนะคะคุณอย่าวิ่งหนีนะคะคุณอย่ามาบอกว่าโอ๊ยยังไม่พร้อมไม่ได้มันจะใช่เหรอ ไม่ได้ค่ะแบบนั้นมันแบบนั้นใช้ไม่ได้นะคะคุณต้องชัดเจนเลยว่าเป็นเลยค่ะ รับเลยค่ะนะคะนั่งรออยู่นานแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้วที่คุณจะอยู่ในสถานการณ์ หรือสถานะของความชัดเจนสมปรารถนายิ่งบางคนบางท่านไปอธิษฐานจิตกับองค์พระพิฆเนศหรือบุรพกษัตริย์เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ นำมาซึ่งชัยชนะ คุณได้รับ พรนั้นแล้วนะคะแล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของการเงินการใช้ชีวิตการมีบ้านการมีที่อยู่อาศัยการมีครอบครัว คุณจะมีพร้อมทุกอย่างสิ่งใดที่เป็นของคุณย่อมเป็นของคุณนะคะปัญหาสถานภาพเก่าที่ไม่มีชื่อเรียกจบลง หรือปัญหาของเขาก็จบลงก็ได้ ทุกอย่างจะได้เริ่มต้นทุกอย่างจะดีทุกอย่างจะออกมาดีนะคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะชาวธาตุลมที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรเข้ามาทดสอบ ทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเองหงุดหงิด งุนง่านนะคะเซนซิทีฟอ่อนไหวนะคะไม่น่ารักหรือหรือบางทีก็รู้สึกรำคาญตัวเองว่าทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้นับจากนี้ไปมันจะไม่มีแล้วขอให้คุณมีสติและอีกอย่างหนึ่งอย่างที่อาจารย์พูดระหว่างในเรื่องของ การ มีประเด็นกันนะคะมันไม่มีก็อย่าให้มันมีหรือถ้ามันไม่มีก็อย่าสร้างมันขึ้นมาหรือมันทำท่าเหมือนจะมี ก็ กลบฝังดินค่ะอย่าให้มีและทุกอย่างราบรื่นและทุกอย่างจะออกมาดีเดี๋ยวขอดูภาพรวมตลอดเดือนนี้นะคะเป็นอย่างไร เอ่อก่อนหน้านี้นะมันรอคอยเนาะ มันเหมือนกับว่าโอกาสมันเมื่อไหร่ชัดเจนเมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่ นะคะเฝ้าแต่รอคอยเฝ้าแต่สงสัยบางคนบางท่านไปดูดวงก็ได้รับคำตอบที่ดีแต่ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะชัดเจนกี่โมงเมื่อไหร่ปีไหนปีนี้แหละค่ะนะคะอะไรที่ไม่ดีนะนะคะมันจะสูญสิ้นดับไปมันจะเป็นจุดเปลี่ยนแบบปาฏิหาริย์แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ นะคะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ติดขัดนะคะอุปสรรคทั้งหลายจะมารายสิ้นไป นะคะ ขอแค่ว่าตัวคุณเองอย่าไปยึดติดกับมัน อย่าไปฝังจิตฝังใจกับมันบทสรุปเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณน้อยอกน้อยใจโชคชะตา น้อยใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อธิษฐานอะไรก็ไม่เคยได้ ไม่ค่อยได้ ได้ยากได้ช้า ขาดขาดเกินเกิน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิน ส่วนใหญ่จะขาดขาดนะคะ ไม่ต้องไปน้อยใจค่ะ ชีวิตของคุณกำลังเริ่มต้นแล้ว ล้าง energy พลังงานด้านลบ อย่าให้วิบากกรรม อย่าให้ความทุกข์ทรมานนำทางคุณ เพราะตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะดี ให้มาเตือนว่าบางคนบางท่านน่ะ ความโชคร้ายของคน คือไม่รู้ว่าตัวเองโชคดี บางทีคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่เนี่ย เขากำลังไปเคลียร์ปัญหา แต่เขาอาจจะไม่ได้เล่าทั้งหมดกลัวคุณไม่สบายใจ หรือกลัวมันเตลิดเปิดเปิงไป คุณก็อย่าไปคิดลบว่าเขาไม่พยายามทำอะไร แล้วอย่าไปเผลอพูดอะไรที่มันบาดจิตบาดใจ มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่นะคะ เพราะจริงๆทุกอย่างกำลังจะออกมาดี เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณองค์พ่อพิฆเนศนะคะ ถ้าอยากจะบอก หรืออวยพรอะไรให้กับคุณ การเปลี่ยนแปลงการขับเคลื่อนค่ะ มันมีแรงกระเพื่อมค่ะ บางครั้งคนเราเนี่ยนะคะ ก็มีความวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันจะเปลี่ยนไปทางทิศทางไหน มันจะไปในทิศทางที่อยู่ตรงหน้าและดีค่ะ ทุกอย่างจะออกมาดีตามเนื้อนาบุญ ตามพฤติกรรมที่คุณสร้างคุณทำ คุณทำดีมากเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงจะนำมาสู่สิ่งที่ดีงามมากแบบนั้นนะคะ แต่ละคนก็จะได้รวดเร็ว ทันใจ ช้าไม่เท่ากัน เนี่ยค่ะ ในเรื่องของตัวบุคคลในสถานการณ์ตรงนี้ อาจารย์ว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย อาจารย์เชื่อว่าเขาจะแก้ไขและทำให้มันดีได้ ทุกคนจะเมตตาคุณ ทุกคนจะเป็นมิตรนะคะ เขาจะมองเลยว่าถ้าทุกคนเห็นคุณค่าเขาก็ต้องเห็นคุณค่าคุณด้วย เขารักใครทุกคนก็ควรที่จะเมตตา คุณมันไม่แฟร์ไงคะ การที่คุณนะคะ เข้ามาในครอบครัวเขาสังคมเขาเพื่อนร่วมงานของเขา แล้วคุณจะต้องอึดอัดใจมันไม่แฟร์ เขาเป็นห่วงคุณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกอย่างเนี่ยเตรียมการไว้กับคุณแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โอกาส สีทอง ความอุดมสมบูรณ์ ความดีกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะ ขอให้คุณเตรียมรับไว้ได้เลยนะคะ abundant ค่ะ นี่ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ มันไม่ได้สำคัญนะคะ ว่าที่ผ่านมามันยากขนาดไหนนะคะ มันสำคัญแหละ มันสอนให้เราแข็งแกร่ง แต่ณวันนี้ปัจจุบันมันสำคัญกว่า คือมันกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ดี เราจะน้อมรับไว้เป็นของเรา นะคะ แม้ว่าจะเป็นพลังงานก่อน แต่พลังงานก็มีบทบาท มีอิทธิพลนะคะ ในการดึงดูด หรือบันดาลให้เป็น เมื่อใดก็ตามที่เราสะกดจิตตัวเองว่าไม่ได้ ไม่ดี ไม่มี คำว่าไม่มีพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าให้ได้ยิน จงมีแต่สิ่งที่ดีๆ รออยู่ มันเป็นไปได้ มันไม่ได้ยาก มันง่ายดายนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดึงดูดมาเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้หากท่านใดต้องการให้อาจารย์ดูดวงส่วนตัวสื่อจิตผ่านไพ่ให้ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วอ่านให้เข้าใจก่อนทักมาตามที่อาจารย์บอกเท่านั้นนะคะ ถ้าต้องการวันนี้บอกเลยวันนี้ เวลาที่คุณสะดวกคุณก็บอกมาดูนาฬิกาเวลาอนาคตของคุณนะคะ ในวันในวันเนี้ยที่คุณต้องการนะคะ คิวไม่ชนกับใครแนบสลิปแล้วค่าครูถึงเวลาอาจารย์โทรหาตรงเวลาเป๊ะนะคะ เราไป เราไปดูกันตรงนั้นหาวิธีการป้องกันแก้ไขอะไรที่มันไม่ดีไม่ได้ ที่มันเป็นของเราแล้วมันไม่ได้สักทีไม่ดีสักที เราจะแก้ไขหาวิธีการให้มันได้ให้มันดีนะ อาอาจารย์ขอก็ในส่วนตรงนี้หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ที่จะใจดีมีเมตตาบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง หรือท่านใดต้องการจะบริจาคในปุ่มขอบคุณก็ อาจารย์ก็ยินดีค่ะ เพราะทุกมูลค่าของท่าน มีพลังใจเนาะสร้างพลังใจที่ดีงามให้กับอาจารย์ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน แล้วก็ขอให้สุขสมหวังร่ำรวยรักปังโชคดีกันทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ